สวัสดีครับเอาไว้เบื่อกล่าวว่าติขแค่สามการ์ดอมาตราแม่โกกโกติจารเปมาพิปะแร่เศรษฐเชยไละจิตใจยาวเนาะโอเคที่มาสอยเยมาตราแม่โกกโกลดถอยแม่เนาะโกกมาตราแม่โกกเนาะแม่โกกลดถอยมาพิปะแร่มาตราตัวสะกดแม่โกกคือคำที่มีกอ สะกดหรือตัวอื่นที่มีเสียงเหมือนกอสะกดได้แก่ตัวขอคอคอเนาะโอเคดีมาโยเยะมาตราตัวสะกดเนาะมาตราตัวสะกดแม่กกกะแหละคือเนาะมาตราตัวสะกดแม่กกกะแหละคำที่มีกอสะกดเนาะกอไก่ลาปอเดสกลดเดโกโซโลดาพเพปาเด หรือตมโหตัว,ตวอื่นนอะตช้าซาโลเนาะที่มีเสียงเหมือนกรสกดเนาะได้แก่ตัวเนาะตีขอไข่คอควายคอระคันเนาะคอระคังดิสกัลโลตัโลกาเร่เนาะพีนนตราลาปาลาูซีเอคอไก่ลบเบตาทไวเปียมเนาโอเคนาะแม่กกเนะาะมัดแม่กกสุรากา ดีก็ไก่ลาปานได้สกลาด้วยกโสโลราพเช่ป่าเตมหดชางสกเลด้วยก็กยกพี่นัทราลาพอลชี้เล่ลก็ไก่เราแบตตันทวียปยามไหมเนาะขอคอคอเนาะเช่นเช่นสุราการ์รอุปมาบอเนาะติมาโซเยตัวเลขเขาแต่เนาะตีมาโซเยตัวอัวตัวรอเอกเลขติมาโซเยขอไขอ่ข นี่ยยีทาเรแต่แม่ป่าแต่แบบทวีปยามล้ก็ไก่โลเวตต์ตันทวีปยามะแต่โซเยสลาโลปองได้ข่าวมารอเอโกเลขขอสาโลปอเซียมมาหอตันทวีเซียมมหก็ไก่โลเบตตันทวีปยามะเนาะตัวเลขรอเอโกเลขตัวเลขตัวเลขเนาะนักกูกะโชคดีแต่นที่มาโซเยคออวายในยีทาเดปาตแต่แบบทวีปยามล้ก็ไก่โลเวตตันทวีปยาม แต่โซเยสเราเปล่าเลยค่าวมาโอโอกโชคเขาเดี๋ยวเนาะโอโอกโชคดอีด uh ีโชคดีโชคดีเพียงแม่เราเกะเมกเนาะมอเอกเมกคอระคังในยีทาเร่ปล่าแต่เป็นตัวเปียแม่เลยกอไก่เป็นตันตัวเปียแม่เนาะกอไก่เราเป็นตันตัวเปียแม่แต่โซเยสเราเปล่าเลยค่าวมามอเอกเมกเมก ဟုတ wow. ်တယ်နော်ဒီမှာဆိုရေตัวเลขตัวเลขสุราการอเกงกันนา먀ဗောเนาะชกดีชกดีสุรากากลางกลางดีเมกเมกสุราการอตัยเนาะโอเคဒီမှာဆိုရေជីမယ်กออะกะกอไก่ลาปาโลซีเยกออะกอกักဟုတ်တယ်เนาะสระอากะอ่อย่อตัวเลยโอเคเนาะกออะกอกัก กออากจากเนาะนั่นเราค่ะจากจออากอจากจออากอจากจากเนาะสระอากาต่เฉตระเฉดระตัวยจอต่ตวยระคำนั้นในสวยเปียโพลูวาเรจากเนาะจออากอจากจากเนาะนั่นเกาคือจิกจออีกอจิก จอ,อกอจิกจิกลดถอยไหมนันตะคูกาโรปีกปออีกปีกปีกเนาะนันตะคูกาดึกดกากากอ,อึกดึกดึกเนาะนันตะเลวกาลูกลออูกลูกลูกเนาะนันตะเลวกาเอก โอ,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 อเอกอเกอกเอกนับดินเหล่ากะแขกขอเอกแขกแขกเนาะนับดินเหล่ากะบวกบอัวกบวกเนาะดิมาโซเยสระอัวในปอทา,อา,าเรก็กล้ลาปอลอซิเยบวกเนาะสา,ะาลาปอได้คำว่าบอัวกบวกบวกเนาะ นาตโลากะเรียกรอเอียกเรียกรอเอียกเรียกเรียกเนาะนาตโเากะกกกอุกกกเนาะที่มาโซเยสระอุเนาะสระอุในปอทาโลซีรับโชเปียมอะสระอุโชเปียมเนาะกกกอุกกกกเนาะนาตโเากะโลก ลอโอโลกโลกเนาะโลกลอโอโลกโลกเนาะนักกูกะเชือกชอเอือโกเชือกเชือกชอเอือโกเชือกเชือกเนาะนักกูกะงอกงอกอกงอกงอกเนาะงอกอกงอก งอกนักคูกะเลิกลอเออกอเลิกเลิกน้อติมาโยเยสระเออในปอลทาเรมาตราตัวสกดลน้อลาปาโลซีเอปูซาเจียวแมเนานะรอเออกอเลิกเลิกเชี่ตัวแมเนานะโอเคนักคอลัตดูและพามะกากกออักอก,กักกากจาก จอ,อกจากจากจิกจออีกจิกจิกปีกปออีกปีกปีกดึกดออึกดึกดึกนอนแตเลกาลูกลอ,อูกลูกลูกเอกอ,อเอกเอกเอก แขกขอแกอกรแขกแขกบวกบอกอัวกรบวกบวกเรียกรอเอียกอเรียกเรียกกกกออกกกโกกโลกลออกอโลกโลกเชือก ชอเอ,อือกอเชือกเชือกงอกงออกงอกงอก,งอก,น,อก,ววกนั่นคือเรกลเลิกลอเอกอกอเลิกเลิกลดความเฉื่อยปโอเคดีมาสโซเยคคำศัพท์แม่กกเนาะแม่กบเยสกับเราเฉื่อยปดีมาสโซเยบวกเนาะบออัวกอบวกบวกสุรากาหรอปอง นะอปปะโกบวกบวกลดทอยมาเฉยปะไรนัดกูกานางเอกนออางอนางอเอกอเอกนางเอกนางเอกศรากาเตียวสอมิไมีโกขอรยยับเฉยปะไรนัดเราก,กาพระเอกพระอะพระอเอกอเอกพระเอก พระเอกสุรากาเตียวซอมเมดานัดเลากาลูกชายรออูกอลูกชออายอชายลูกชายลูกชาย,ชายสุรากาตานัดคูกานอนดึกนอ,นอนนอนนอนดออกอดึกนอนดึกนอนดึก,นนดกสุรากาเอนเอาใจาดี นัดเดล่าก๊าปีไก่ปอีกอปีกกอไอไกไกเอกไก่ปีกไก่ปีกไก่สุรากาเจตองไปนัดคุูก๊อกหักโออกกอกหออโกอหักอกหักอกหักสุรากะเตกควดีนัดเดล่าก๊โลก ลอโอกอโลกโลกสระกะกบาลโลนัดคู่กะเชือกชอเอือกอเชือกเชือกสระกะโจโอเคนัวเรากะถวกงอกถออัวถวั่วถั่วเอกถวกงอออกองอกถวกงอก ถูกงอกสุรากาแปลดีแปเบป,ปอกขอรับผิด่ปะเนีน่ยนักคุกะยกเลิกยออุกอยกลอเออกอเลิกยกเลิกยกเลิก,ก,ลกสุรากาเฉยด,ดีนักคุกะผักผออกอผักผัก,ก,กสุรากาเฮดีเฮยุ่ยเนี่ยนักคุยกะรีแอ รอเอยกเรียกเรียกเรียกสุรกาขอดีนักกูกาปากปออากปากปากสุรกาปะนักกูกามากมออากมากมากสุรการอเอียนเนาะนักกูกายากยออากอ ยากยากสุรกาเคน่ดนาร์โกกาตึกตออึกอตึกต <c oughs> ึกสุรกาอซออูเนาะนาร์โกกาเอาอีกอเอาเอาออีกออีกเอาอีกเอาอีกสุรกาอยู่ไหมนาร์โกกาคุก คออุกอคุกคุกสรากาทองนรคูกาปลูกปอลออุกอปลูกปลูกสรากาเซปียวดีนรคูกแตกตอเออแตกแตกสรากกวดีเนาะ โอเคตีนิติข์ษาก็တော့ดีแล้วแหละอสู้ตํามาဖြစ်ပါတယ်ท้ายษาကိုမြင်မြင်နဲ့ရေတဖတာစကားပြောတာချစ်တယ်ဆိုရေမြင်မြားနားထော်ပြီးမြင်မြားလေ့จิตဖတ်ပို့လို့ပါတယ်အာလုံးจิตတွေပါတယ်နောက်တိခ์ษาမှာပြန်လဲဆိုကြမယ်สวัสดีครับ